สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านครับมาพบกับผลการแข่งขันนะครับฟุตบอลนะครับประจำเช้าวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 นะครับ ว่าจะมีคู่ไหนกันบ้างครับเชิญไปติดตามรับชมได้เลยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมีด้วยกัน 4 คู่นะครับคู่ที่1นะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านแพ้วูดแฮมป์ตันไป1-2นะครับคู่ที่2นะครับเวสต์บรอมวิชนะครับเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป1-1คู่ที่3นะครับอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านเอาชนะลีดยูไนเต็ดไป4-2นะครับและคู่สุดท้ายนะครับเอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านแพ้กับฟูแล่มไป0-2นะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนนะครับหลังจากผ่านไป 24 นัดนะครับอันดับที่1นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่ง 23 นัดมี 53 คะแนน อันดับที่2นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแข่ง 24 นัดมี 46 คะแนนอันดับที่3นะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับแข่ง 24 นัดมี 46 คะแนน อันดับที่4นะครับลิเวอร์พูลนะครับแข่ง 24 นัดมี 40 คะแนน อันดับที่5นะครับเชลซีแข่ง 23 นัดมี 39 คะแนนอันดับที่6เวสต์แฮมแข่ง 23 นัดมี 39 คะแนนอันดับที่7เอเวอร์ตันแข่ง 22 นัดมี 37 คะแนนอันดับที่8แอสตันวิลล่าแข่ง 22 นัดมี 36 คะแนน อันดับที่9ท็อตแนมฮอตสเปอร์แข่ง 23 นัดมี 36 คะแนนอันดับที่10อาร์เซนอลแข่ง 24 นัดมี 34 คะแนน โซนอันดับท้ายตารางนะครับโซนตกชั้นนะครับอันดับที่18ฟูแล่มแข่ง 23 นัดมี 18 คะแนน อันดับที่19เวสต์บรอมวิชแข่ง 24 นัดมี 13 คะแนนอันดับที่20เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่ง 23 นัดมี 11 คะแนน อันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอันดับที่1นะครับยังคงเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับจากลิเวอร์พูลนะครับซัดไป 17 ประตูนะครับส่วนแอสซิสต์สูงสุดนะครับก็เป็นแฮร์รี่เคนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ แอสซิสต์ไปทั้งหมด 11 ลูกนะครับ ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสมีด้วยกัน 7 คู่ คู่ที่ 1 โมนาโกเสมอกับลองไป2-2 คู่ที่ 2 อองเช่แพ้กับนองไป1-3 คู่ที่ 3 ดียองแพ้กับนิมไป0-2 คู่ที่ 4 เม็ดแพ้กับสตาร์บวกไป1-2 คู่ที่ 5 แรนแพ้กับแซงเอเตียนไป0-2 คู่ที่ 6 ลิวเสมอกับเบส0-0 คู่ที่ 7 บอกโดเสมอกับมาร์กเซยไป0-0 สรุปตารางคะแนนลีกเอิงฝรั่งเศส อันดับที่ 1 ลิวแข่ง 25 นัดมี 55 คะแนน อันดับที่ 2 เปแอสเชแข่ง 25 นัดมี 54 คะแนน อันดับที่ 3 โอลิมปิกลียงแข่ง 25 นัดมี 52 คะแนน อันดับที่ 4 โมนาโกแข่ง 25 นัดมี 49 คะแนน อันดับที่ 5 แรนแข่ง 24 นัดมี 38 คะแนน อันดับที่ 6 ลองแข่ง 25 นัดมี 37 คะแนน อันดับที่ 7 เมกแข่ง 25 นัดมี 35 คะแนน อันดับที่ 8 มงโปลิเย่แข่ง 25 นัดมี 35 คะแนน อันดับที่ 9 มาร์กเซยแข่ง 23 นัดมี 34 คะแนน อันดับที่ 10 อองเช่แข่ง 25 นัดมี 34 คะแนน อันดับท้ายตารางโซนตกชั้นนะครับ อันดับที่ 18 นองแข่ง 25 นัดมี 22 คะแนน อันดับที่ 19 นิมแข่ง 24 นัดมี 18 คะแนน แล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่ 20 นะครับ ดียองนะครับ แข่ง 25 นัดมี 15 คะแนน เรามาดูอันดับดาวซัลโวตอนนี้นะครับของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคลียานเอ็มบัปเป้นะครับจากเปแอสเชนะครับซัดไปทั้งหมด 16 ประตูนะครับนำเป็นอันดับ1นะครับ ส่วนแอสซิสต์สูงสุดยังเป็นโจนาธานบัมบ้าจากลิวนะครับโดยแอสซิสต์ไปทั้งหมด 8 ลูกนะครับ ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับมีด้วยกัน 2 คู่นะครับคู่ที่1ครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเอาชนะโคโลนไป2-0นะครับคู่ที่2โวสบวกนะครับเสมอกับโบรุสเซียมันเชินกลัดบักไป0-0สรุปตารางคะแนน บุนเดสลีกาเยอรมันครับอันดับที่1นะครับบาเยิร์นมิวนิกแข่ง 20 นัดมี 48 คะแนน อันดับ2เอแบร์ไลซิกแข่ง 21 นัดมี 44 คะแนน อันดับ3ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแข่ง 21 นัดมี 39 คะแนน อันดับ4โวสบวกแข่ง 21 นัดมี 39 คะแนน อันดับ5ไบเอิร์นเลเวอร์คูเซ่นแข่ง 21 นัดมี 36 คะแนน อันดับ6ดอร์ทมุนด์แข่ง 21 นัดมี 33 คะแนน อันดับ7กลัดบักแข่ง 21 นัดมี 33 คะแนน อันดับ8ไฟบวกแข่ง 21 นัดมี 31 คะแนน อันดับ9ยูเนียนเบอร์ลินแข่ง 21 นัดมี 30 คะแนน แล้วก็อันดับ 10 ซุกาดแข่ง 21 นัดมี 26 คะแนน อันดับท้ายตารางโซนตกชั้น อันดับที่ 16 อาร์เมเนียบิเลเฟลแข่ง 19 นัดมี 17 คะแนน อันดับที่ 17 ไมล์แข่ง 21 นัดมี 14 คะแนน อันดับที่ 18 ชาเก้ 04 แข่ง 21 นัดมี 9 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้นะครับยังคงเป็นของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับจากบาเยิร์นมิวนิกซัดไป 24 ประตูนะครับส่วนแอสซิสต์สูงสุดนะครับก็เป็นโจชัวคิมมิกนะครับของบาเยิร์นมิวนิกโดยแอสซิสต์ไปทั้งหมด 10 ลูกครับ ผลฟุตบอลเซเรียอาอิตาลีคู่ที่ 1 โรม่า เอาชนะดูอิเนเซ่ไป3-0 คู่ที่ 2 กายาลี่ แพ้กับอตาลันตาไป0-1 คู่ที่ 3 ซามโดเรียเอาชนะฟิออเรนติน่าไป2-1 คู่ที่ 4 โคโตเน่แพ้ให้กับซานซูโอโล1-2 คู่ที่ 5 คู่สุดท้ายบิ๊กแมตช์อินเตอร์มิลานเอาชนะลาซิโอไป3-1 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลเซเรียอาอิตาลีนะครับ อันดับที่ 1 อินเตอร์มิลานแข่ง 22 นัดมี 50 คะแนน อันดับที่ 2 เอซีมิลานแข่ง 22 นัดมี 49 คะแนน อันดับที่ 3 โรม่าแข่ง 22 นัดมี 43 คะแนน อันดับที่ 4 ยูเวนตุสแข่ง 21 นัดมี 42 คะแนน อันดับที่ 5 นาโปลีแข่ง 21 นัดมี 40 คะแนน อันดับที่ 6 อาตาลันตาแข่ง 22 นัดมี 40 คะแนน อันดับที่ 7 ลาซิโอแข่ง 22 นัดมี 40 คะแนน อันดับที่ 8 ซานซูโอโลแข่ง 22 นัดมี 34 คะแนน อันดับท้ายตารางโซนตกชั้นนะครับ อันดับที่ 18 กายาลี่แข่ง 22 นัดมี 15 คะแนน อันดับที่ 19 ปาม่าแข่ง 21 นัดมี 13 คะแนน อันดับที่ 20 โคโตเน่แข่ง 22 นัดมี 12 คะแนน อันดับดาวซัลโวเซเรียอาอิตาลีนะครับ อันดับที่1นะครับยังคงเป็นคริสเตียโนโรนัลโดของยูเวนตุสนะครับ โดยซัดไปทั้งหมด 16 ประตูนะครับ ส่วนแอสซิสต์สูงสุดนะครับ ก็เป็นฮาคานคานฮานูกูลนะครับของเอซีมิลานครับ โดยแอสซิสต์ไปทั้งหมด 8 ลูกนะครับ ฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับ มีด้วยกัน 4 คู่นะครับ คู่ที่ 1 เกตาเฟ่แพ้กับเรอัลโซซิดัดไป0-1 คู่ที่ 2 เรอัลมาดริดเอาชนะวาเลเซียไป2-0 คู่ที่ 3 เลวันเต้แพ้กับโอซาซูน่าไป0-1 คู่ที่ 4 เวียเรลแพ้กับเรอัลเบติสไป1-2 สรุปตารางคะแนนลาลิก้าสเปนนะครับ อันดับที่1แอตเลติโกมาดริดแข่ง 21 นัดมี 54 คะแนน อันดับที่2เรอัลมาดริดแข่ง 23 นัดมี 49 คะแนน อันดับที่ 3 บาร์เซโลนาแข่ง 22 นัดมี 46 คะแนน อันดับที่ 4 เซบีย่าแข่ง 22 นัดมี 45 คะแนน อันดับที่ 5 เรอัลโซซิดัดแข่ง 23 นัดมี 38 คะแนน อันดับที่ 6 บียาเรลแข่ง 23 นัดมี 36 คะแนน อันดับที่ 7 เรอัลเบติสแข่ง 23 นัดมี 33 คะแนน อันดับที่ 8 กรานาดาแข่ง 23 นัดมี 30 คะแนน อันดับที่ 9 เซลตาบีโก้แข่ง 23 นัดมี 29 คะแนน แล้วก็อันดับที่ 10 เลบันเต้แข่ง 22 นัดมี 27 คะแนน อันดับท้ายตารางโซนตกชั้นนะครับ อันดับที่ 18 บายาโดลิกนะครับ แข่ง 23 นัดมี 21 คะแนน อันดับที่ 19 เอลเช่แข่ง 21 นัดมี 18 คะแนน อันดับที่ 20 ฮูเฮสกานะครับ แข่ง 23 นัดมี 16 คะแนน อันดับดาวซัลโวลาลิก้าสเปนนะครับ ตอนนี้นะครับ อันดับที่ 1 ยังเป็นหลุยส์โซเลสนะครับของแอตเลติโกมาดริดนะครับ โดยซัดไปทั้งหมด 16 ประตูนะครับ ส่วนแอสซิสต์สูงสุดนะครับ ก็เป็นมาร์กอส ยอเรนเต้นะครับของแอตเลติโกมาดริดนะครับ โดยแอสซิสต์ไปทั้งหมด 7 ลูกครับ และนี่ก็เป็นสรุปผลการแข่งขันนะครับ ฟุตบอลนะครับ ประจำเช้าวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ครับ กด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบคุณครับ